สวัสดีครับผม มาพบกันในคลิปแนวทางรัสเซียนะครับ ประจำค่ำคืนวันพุธที่ 8 นะครับสำหรับเมื่อคืน 3 รัฐไม่ได้ลงก็ต้องขออภัยนะครับ เมื่อคืนยุ่งจริงครับ ก็มา พอกันวันนี้นะครับสำหรับวันจันทร์ ผมมาดูแป๊บนะครับวันจันทร์ก็ยังไม่ได้เจาะครับเด่นมานะก็วันนี้ถือเป็นวันที่ 2 ที่วางครับ ก็ เบาๆแล้วกันนะครับเลือกเล่นที่เดินนะครับเลือกเล่นที่ชอบนะครับแต่ที่ชอบยังไม่เดินก็เบาๆหน่อยแล้วกันสำหรับรัสเซียวันนี้เปิดที่บวกครับ 47802 ครับ 47802 นะครับแต่ตอนนี้รัสเซียลงลบครับผมก็เลยจับที่ลบนะครับ ท่านใดชอบเลขที่ผมจะวางตามนะครับถ้าไม่ชอบผ่านแล้วกันครับ และถ้ามีโฆษณาครับรบกวนดูให้ผมด้วยนะครับ สำหรับรัสเซียวันนี้เด่นสุดที่จับได้คือ 6 ครับ วิ่งบนลูกล่าง 6 ครับนะครับ3คู่ที่ผมเล็งไว้ก็จะมี 5620 จับที่ลบนะครับ 5620 7600 8690 มัด 4 เข้าไปครับ ก็เอา 4 ไปมัดเพื่อเล่น 3 ตัวนะครับอยากแตกตรงก็เล่น 3 กลับหรือ 6 กลับนะครับ ถ้าทุนน้อยก็ตรงโต๊ดครับ ก็ได้แนวนี้ครับสำหรับรัสเซียครับเดี๋ยวเจอที่อังกฤษและเยอรมันในคลิปต่อๆไปครับสวัสดีครับ